เอาละครับวันนี้ถึงวันส่งมอบรถเรียบร้อยนะครับสำหรับ Yaris ATIV โอ้โหเป็นไงครับสวยใช่ไหมมาตั้งแต่วันไหนครับเนี่ย
มาวันสองวัน
ฮะ
สองวันที่แล้วประมาณวันศุกร์ปะ
วันศุกร์เดี๋ยวนะแล้ว
เอ้ยศุกร์หรือวันวันพฤหัส
อ๋อมามา
ได้
มาดูวันพฤหัสแล้วก็มาจากไหนครับเนี่ย
จากคลองสี่
มาจากคลองสี่ไม่ไกลเนาะเห็นจากช่องทางไหนครับคุณแม่
สองแล้วญาติบอกมา บอกว่าตรงนี้โอเค
โอเคครับแล้วก็พอมาเจอครั้งแรกแล้วเป็นยังไงบ้างอะเรื่องของสภาพแวดล้อมอะไรพวกนี้เป็นไงบ้าง
ใจ บริการดี
อ๋อขอบคุณครับอะไรที่ทำให้คุณแม่ซื้อคันนี้ครับ
พอดีเห็นแล้วถูกถูกใจ
อ่าดูคือดูรถเก๋งมาก่อนหรือว่าสนใจเป็นครอบครัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จ้ะ พอดีสนใจคันนี้มาเตะตามาก็เลยแวะเข้ามา
อ่านะครับจริงๆก็อย่างที่ว่ากันนะคนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะครับบางคนชอบรถเก๋งบางคนชอบครอบครัวบางคนเขาอ่ามีกระบะในใจอะไรเนี่ยครับคุณแม่ก็เลือกเป็นรถเก๋งเพิ่งหาดูหาดูก็เจอติ๊ก ติ๊กต็อกเนาะ
ถูกใจพอดี
ครับแล้วทำอาชีพอะไรอ่ะ
รับเย็บผ้าจ้ะ
นี่เฮ้ยผมสั่งตัดได้ไหม
ตัดได้
สั่งตัดได้เหรอ
ใช่
แบบเข้าสู้เข้ารูป
เหมือนเป็นออเดอร์เป็นออเดอร์
อ่าเข้ารูปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ contact ไว้หน่อยนะครับพอดีว่ามันมีเสื้อแบบบางตัวมันไม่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 แบบลงตัวอะไรอย่างเงี้ยตัดได้ได้ไหมแพงไหม
ไม่แพงเท่าไหร่หรอก
ไม่แพงเท่าไหร่หรอก
พิเศษกันเอง
ท่านผู้ชมครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับเราอยากเย็บผ้านะครับคลองสี่มีร้านอยู่ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านไพนิชเย็บผ้าจ้ะ
อ่าติดต่อคุณแม่ได้เลยนะครับราคาเป็นกันเองนะครับมาจากช่อง มาริโอ้มอเตอร์ นี่กันเองมากๆก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวขอมอบกุญแจรถให้คุณแม่นะครับแล้วก็ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองให้คุณแม่นะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกการเดินทางเลยนะครับได้รับประกันเท่าไหร่ครับเครื่องยนต์ชุดเกียร์
อ๋อหนึ่งปี
หนึ่งปีหรือหนึ่งหมื่นกิโล
หนึ่งหมื่นกิโล
อ่าโอเคนะครับมีอะไรฝากกับเพื่อนๆไหม
สนใจมาตรงนี้ได้นะคะ บริการดีถูกใจประทับใจ
ร้านคุณแม่ด้วย
ร้านเย็บผ้าไพนิชค่ะ ของสี่
สำหรับวันนี้ก็ไม่รบกวนคุณแม่แล้วนะครับเดี๋ยวคุณแม่ก็ตรวจรถเรียบร้อยใช่ไหมครับหรือว่าอะไรเอ่ยอ่ะโอเคก็ไม่ขอรบกวนแล้วนะครับใครสนใจรถมือสองไม้มาริโอมอเตอร์นะครับยินดีให้บริการนะครับเข้ามาที่ลำลูกกาติดเส้นนี้ใหม่จังหวัดปทุมธานีใครมาไม่ถูก search Google Map สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ